อาจารย์จริงคะ ถ้าลูกน้องเราป่วยบ่อย ป่วยจริง หัวหน้างานหรือบริษัทควรทำอย่างไรดีคะ
อ๋อครับ เรื่องของการป่วยการมาสายมันแน่นอนฮะทุกๆ บริษัทต้องมีอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งสำคัญครับถ้าเกิดป่วยบ่อยมาสายบ่อยนะครับมีผลกระทบต่องานแน่นอนครับสิ่งสำคัญที่องค์กรเองครับอาจจะทำได้ก็คือเรื่องของเราอาจจะลงไปดูว่างานของเขาตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับประสิทธิภาพในการทำงานที่ลดลง หรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเขาเองเช่นภาวะสุขภาพนะครับภาวะสุขภาพจิตหรือแม้แต่เรื่องของงานของเขาที่มีอยู่ในมือเขาเนี่ยมีเยอะขนาดไหนถ้าเราวิเคราะห์สามประเด็นนี้ได้ครับมันหมายถึงอะไรครับแสดงว่างานมีผลกระทบกับสามด้านนี้ของเขาเองจะทำให้สามด้านนี้ของเขาเองเนี่ยส่งผลกับตัวเขาเองในเรื่องของถ้ามาสายหรือขาดลาบ่อยอาจจะเกิดจากภาวะสุขภาพภาวะสุขภาพจิตหรือแม้แต่กระทั่งงานที่มันมีมากจนเกินไปจนทำให้ตัวเขาเองอ่ะรู้สึกเขาไม่มีแรงจูงใจในการทำงานอันนี้เป็นหนึ่งอย่างที่เราอาจจะต้องลงไปดูหน้างานด้วยครับว่าเป็นยังไงหรือลงไปดูภาวะสุขภาวะพวกนี้ด้วยเหมือนกันครับสองครับเรื่องของคนรอบข้างครับว่าตอนนี้ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะถามจากคนรอบข้างก็ได้ครับหรือถามพฤติกรรมที่เกิดขึ้นก็ได้ครับว่าสิ่งพวกนี้ที่มันเกิดขึ้นมีผลกระทบอย่างไรทำให้เขาเองป่วยหรือว่าลาบ่อยสองอย่างครับที่องค์กรเองเนี่ยสามารถลงไปจัดการกับสิ่งพวกนี้ได้หรือสามารถลงไปประเมินเบื้องต้นได้ครับว่าเพราะอะไรถึงเกิดเรื่องของลาบ่อยป่วยบ่อยหรือแม้แต่กระทั่งมาสายบ่อยๆครับ